เข้ามา stream ยัง ตีโต้วะ
เขา ก็ไปเล่นปกติแล้วก็ไปเล่น3-3หรือโหมดบันเทิงก็ได้มึงมาเล่นอันนี้ทำไมนี่
กูจะเล่น Nakroth
Nakroth อะไรวะ
Nakroth ไต้หวัน
ฮะ Nakroth ไต้หวัน Nakroth ไต้หวันที่อะไรวะ
เดี๋ยวรอ ไต้หวันกูได้เลย
เฮ้ยตัวแม่เล่นกล้าม
มงแน่ เกมนี้
ใครมีกระจกให้กูปะ
กระจกอะไรกระจกยาตะ
กระจกกูเหลืออยู่อันหนึ่ง เรื่องรอดู Nakroth ไต้หวันกู
ไหน
รอดู
เอาพี่เจเล่นนะขอโลดสารอะไรกันเนี่ย
กูตอนนานอะไรเงี้ย
เนี่ยพวกมึงก็ได้เนี่ยไอเศษชิ้นส่วนที่มึงไม่เหลือถ้ากูเล่น skin เฮียเนี่ย3ตา ถ้ากูได้เล่นนะ ตัวแม่เล่นกล้าม
ต้องให้มึงต้องให้เพื่อนเล่นแหละ
ก็ใช่ไงก็นี่ไงกูก็เล่นอยู่เนี่ยกูก็ skin ราหูเนี่ย เฮ้ย เฮียลิกเตอร์อ่ะกูไม่ได้ดูไอ้เฮียว่าเลือกตัวอะไรวะ
ไอ้เหี้ย เป็นไปได้
หมูหรือหมา
วันเดอร์วูแมน
น่าจะเป็นหมูนะ เร็วดุดปักษา ราหูนี่เป็นนกหรือไงวะ
เดี๋ยวมีคนมาเล่นกับเราสองคนนะเว้ย
ใครกะ
เดี๋ยว
พูด
โอ้ถ้าเกิดลงแรงนี่คือเฟี้ยวนะคนครบอะ
ถึงใคร
ก็จะลงแรงไม่ดีมั้ง หมดธรรมดาแหละ เล่นรอพี่เขาไง
เหี้ยแต่ขอไต้หวันกู
ใครอะสองคนนะไอ้จุ่มกับไอ้นี่เหรอไอ้
ไม่พี่กูก็น้อง
มาร์กเหรอ มีน้องด้วยเหรอ
มีดิ
ยี่ใกล้มาคนมันก็มียงมีญาติมั้งไอ้เหี้ย
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวนะขอไต้หวันกูครับ
นครไต้หวัน
โอ้ย
เป็นคนไต้หวัน
ไปเดิน
มันอันติกันไปหมดแล้วนะมอทอสอะ
แล้วคนไต้หวัน
เนี่ยไง
เฮ้ยนะเฮ้
โอ้กูตายแล้วไอ้เหี้ย
ยเฮ้ยนครไต้หวันเฮ้ย เฮียเดี๋ยวเจอลิกเตอร์เวียดนามไอ้สัตว์
นะพอ เฮ้ยมันมั่วกันไม่เลิกเลยวะ สวย
มึงเกือบโกรธเฮียแล้ว <laughs> มึงเกือบโดนลิกเตอร์เวียดนามแล้ว
อ้าวเหี้ยเหรียญไม่เกิด หรือว่าใครขโมยเลยกูเปล่า
นี่คือ
เปล่ายังมันมึงฟาร์มไวเกินไปไง
carry มันอยู่ไหนวะ เป็นอย่างนี้ได้ป่ะล่ะ
ตัวแม่เล่นกล้ามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียตัวแม่เล่นกล้ามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนฉีดเฮ้ย
ไอ้เหี้ยบายอ้าว กูป้ายไปแล้ว กูป้ายไปแล้วมันยังใช้ skill ได้อยู่อ่ะ
มันล้างสถานะมั้งตอนใช้
เอา
skill
มันทำให้ลง
อ๋อ
เฮ้ยไอ้เฮียเราบวกกันเฉยเลย
สวิตทิมไข่อ่ะ
ตัวแม่เล่นกล้ามตัวแม่เล่นกล้าม
พี่
ตัวแม่เล่นกล้าม
พี่เป้จ้า อย่างนี้ได้นะ
ตัวแม่เล่นกล้ามเฮ้ยเฮียบิงไม่โดนเอ้ามึงตายนะเฮ้ยไม่โดนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยตัวแม่เล่นกล้ามเล่นกล้ามเฮ้ย
เฮ้ยเราขอเวียดนามมา
เฮ้ยมั่วเอ้า
เฮ้ยเล่นกล้าม
จบไปครั้งหนึ่งนะ
เฮ้ย
กูพี่เล่นก็เลย
เขาไม่เอาจริง เอ้าไอ้สัส เข้าไปลูกบอลตีแต่ขอเวียดนามเคลียร์แล้ว
เฮ้ย Nakroth เอาไอ้เหี้ยเอา
ไอ้กูกำลังไปเอา
เฮ้ยเหี้ย Nakroth เวียดนามวะไอ้สัตว์
รู้สึกแล้วก็เป็นนาคอสนี่นาคอสอะไรนะ
เวียดนาม
เวียดนาม
เฮ้ยไต้หวันไม่ใช่ไง
นาคอสเวียดนาม
มึงไต้หวันไม่ใช่ไง
ไอ้ยังมั่วเลยสัส
เวียดนามเวียดนาม
เอาย้ายประเทศเลยแก อุ้ยเหี้ยแม่งลาดเฮ้ยไปช่วยวันเดอร์ก่อนไปช่วยวันเดอร์
คิวโคตรเยอะ
เหี้ยวันเดอร์ลาดได้ต้องช่วย save ไอ้เหี้ยแม่งไม่ต้อง
กำลังไป
save อะไรไอ้สัตว์เลือดโคตรเยอะเลยไอ้เหี้ยกูดูว่าใกล้ตาย
กูคิดว่าจะไปนะกูเดินตามเลย เดินตามไอ้สัตว์เดินตามเมธ
มึงทำเหี้ยอะไรเหี้ยไร้สาระปัญญาอ่อนเอาเหี้ยตายเลย
คนไอ้เหี้ยทั้งนี้
เฮ้ย
เราน่าจะไปกันเนาะมันตายไปเลยเมื่อกี้
หวยอะไรหวยอะไร
เฮ้ยเอาวะเก็บสองวะอ้าว หายไปตัวหนึ่งไงพี่เขาเล่น อ๋อเล่นอยู่นี่มาเนี่ย
ก็เล่นอะไรธรรมดาหรือว่าอะไร
เขาเล่นธรรมดาก่อนตาหนึ่งอะปกติของเขาอะ
โอ้ยเชี่ยลูกค้ากูคนตี
เขาบอกว่าเขาเล่น
อย่างนี้เลยอ่ะ
แรงแล้วเขากระโปก
ไง
เออเขาเล่นแรงไม่เก่งเขาเล่นตัวอะไรไม่ค่อยเก่งหรอกเขาเลยเป็นคนดูแทนไง
จบละ
เฮ้ยเหี้ยอะไร
ที่ทำไมเขาไม่หัดวะเมื่อไรเขาเก่งวะ ถูกปะ
เฮ้ยเจพูดงั้น
เขาไว้นี่ไง เนี่ยเขาไว้ทำเงี้ย ตัวแม่เล่นกล้าม
กูยังจำไม่เคยลืมเลือนเลยนะเว้ยที่ใครเอาที่กลัวช้างไปแล้วเอาริโป้มาฆ่ากู
<laughs>
เอาอะไรของกู เฮ้ยเหี้ยกูเดินกูว่าไม่ใช่แหละถ้ามึงทำงี้นะคอเวียดนามกูจะสู้ใครไม่ได้เลย
ความทรงจำร้ายใช่ป่ะเจอันนั้นนะ
อ๋อจอดับไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่เอาดิ
เฮ้ยเจไก่จอดาบเฮ้ยเฮ้ย Nakroth ไต้หวัน
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแล้วกูไม่ตายด้วย
เฮ้ย เฮีย Nakroth ไต้หวัน สรุปตีบ้านไหมเนี่ย
ไม่ใช่นครเวียดนามหรอ
มึงอะเวียดนามไอเจไต้หวันไอ้เหี้ยมึงจะสลับกันดีวะ
กูเวียดนาม
เหี้ย เอาเวียดนามแล้วไงไม่เอาไต้หวันใช่ปะ
จะเปลี่ยนประเทศ
อยู่ กูจะตายแล้วนะคอเวียดนาม
โอ้ยเหี้ยตัวแม่เล่นกล้ามอุ้ย อุ้ยเหี้ยตัวแม่เล่นกล้ามไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูจัดการเองเดี๋ยวกูจัดการเอง
เฮ้ยเหี้ยแล้วบิงใส่นกทำไมวะเอ้าบิงรูไอ้เหี้ย ระบบดี
ไอ้เหี้ยป้อมเราแตก
ระบบดีมีคุณธรรมภาคภูมิไอ้เหี้ยเดินติดลังลิง ระวัง dark ไม่ระวัง
ไอ้เหี้ยวันเดอร์ตาย ฟัง
น้องเขายังเล่นไม่เก่ง
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเราไม่ตามโดน
เฮ้ยกำลังไปช่วยกำลังช่วย
เฮ้ยตัวแม่เล่นกล้ามตัวแม่เล่นกล้ามบิงอยู่
ไอ้เฮียจอได้อีกแล้ว จะไหวไหมวะเนี่ย
กูไม่ไหววะ
โอ้
ชุบเขามาล้านอ้าว
ตัวแม่เล่นกล้าม
เหี้ยเราไม่ตาม
องค์แม่มาแล้ว เหี้ยเสียงโคตรพ่อโคตรแม่น่ากลัวไอ้สัตว์ เสียงราหูอมจันทร์แน่ๆกำลังไป
ซิลูก้ากูโดนแล้ว
เซลูก้าโดนตรงไหนวะเนี่ย
กูไม่ได้โดนนี่
เฮ้ยวันเดอร์เฮ้ยวันเดอร์โชว์เฮ้ย
ดูเป็นไง
damage กูทั้งนั้น damage กูทั้งนั้น
เฮ้ยเขามาแล้ว
เราไม่ตาม
เอ้ยเหี้ยนะเขาเวียดนาม
ไอ้เหี้ยโดนผลัก
เฮ้ยได้จบเกมนี้กูขอแป๊บหนึ่งนะดูกูไอ้นี่ก่อนกูเปิดไลฟ์กูยังไม่ได้เปิดไลฟ์เลยไอ้เหี้ย
เยอะ เกอร์
เฮ้ยเหี้ยโล่เหี้ยอะไรอะโล่เอ๋อ เฮ้ย ตั้งป้อมงี้เลยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวก้าตั้งป้อมนี้เลย
เหี้ยน่ากลัว แต่ เซลูก้า
เฮ้ยนายอยู่ในพวกนี้
เออเห็นแล้วเห็นแล้วกูกำลังเข้า
ไอ้เหี้ยงัดสองรอบเลยกู
โอ้
ตายไป
เหี้ยเกือบตายไปรอมันดีฟิมแท็กเอ้ยมันเดฟอร์บอลไม่โดน
อย่างนี้ต้องฟิงไปแล้วก็เปิดตี แล้วก็ล็อกเรียบร้อย พีเตอร์ เองไม่ไปทำกันบ้านให้เสร็จเองไม่ได้เล่นหรอกเว้ย
เฮ้ยเนี่ยเหรอเด็กเสียงเด็กปั้นเหรอใช่ปะ
ปล่อยสัตว์
เออใช่ใช่
เอาวะไอ้เหี้ยมีเด็กปั้นเด็กปั้นส่วนตัววะทำไมมึง
ไอ้เป็นมึงเป็นอะไรมึงไปเปลี่ยนรูปโปรไฟล์มึงเป็นอะไร
กูเป็นคนน่า
มึงบอกกูดิ
ทีทีที
รักตะมุตะมิกูจะ
มึงเป็นเกย์ใช่ไหม
เอาไปหลอกพี่เขาไอ้เหี้ย
ที ทีที ที
ไปได้มึงได้ dark แล้ว
อวตารผู้หญิงไงไอ้เหี้ย โคตรน่ารักอะกูแต่งอวตารผู้หญิงทีไรนี่
เฮ้ยใครพิมพ์แล้วนะวันเดอร์แมน
รอเลี้ยวเล่นกับผมอีกสองตาได้ไหมครับไม่ได้ครับขี้เกียจ
รอเลี้ยวเล่นกับผมอีกสองตาได้ไหมครับเฮ้ย
โอ้โหเหี้ย
ขี้เกียจครับ
ทำไมชวนแต่รอเรียววะไม่ชวนกูเลยกะเจ
มันจะเอา skin Lauriel เหี้ยมันอย่างงี้ไง
ไม่เห็นรูปภาพมึงเปล่าเฮ้ยกูล้างกูปกป้องเองกูปกป้องเองกูเอง
โอ้ยนะครับ
ผมอยาก
เราไปโดนตัน
แหละ
เห็นไหมเห็นไหมมันอยากทำภารกิจเนี่ยเห็นปะ
เหี้ยเลย เฮ้ยคุณโดนนะ อุ้ยเหี้ยเราก็จับ
ถอยเก่งครับไม่ถึง ไอ้เหี้ยนครนิ้วลายไอ้สัส
เอ้า
<laughs> แล้วก็อยู่ไร
เวลาป้อมเฮ้ยเฮ้ยจะบ้าคิวเฮ้ย
นี่เอาป้อมมาอยู่นี่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย คลิปตายแล้วไอ้สัส
เฮ้ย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 มันตั้งป้อมเฮ้ยไกล
ใครฉีดอะไรวะ
กูตายหนึ่งตัว
ไม่ใช่ไม่ถึงวะ
เฮ้ยจะตาย คนเหี้ย
เฮ้ยมันจะทุบ
เฮ้ย สวย
เฮ้ยละครเวียดนาม
จบแล้วที่เป็นนาคอสเวียดนาม
เอาสรุปไม่ใช่นาคอนงิ้วลายอะไรไง
ตลกไปเถอะ
กูชื่อหนูชื่อนี้มึงก็ชื่อ
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยมันกระโดด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
Lauriel ราหูอมจันทร์
เฮ้ย
ราหูอมจันทร์กูไปแล้ว
เฮ้ยน้องเขากูไม่ตายด้วยเมื่อกี้โคตรโหด
เหี้ยเฟี้ยวสุดแล้วกูว่าสุดเลยสุดแล้ว
มันขึ้นปะ
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยอยู่แล้ว
เหี้ยใครเป่าขุยวะเหี้ยพระอภัยมณีอ่ะ
เฮ้ยอย่าบอกนะน้องเขาเฮ้ยเดี๋ยวสวย
กูเองสัตว์นักตาม
เช็ด
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ได้แล้ว double kill ป่ะน่ะ
มึงให้ใครมาเล่นแล้วมึงมาคุยกับกูปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยละ
ไปพูดอย่างนี้สิเหรอ
ดามาจีมันเกินไปอ่ะความสามารถมันเกินไปอ่ะดูดี mobility ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย ดู
แม่ง
ไอ้เหี้ย
แต่นครเวียดนามน้อยไปไอ้เหี้ยเวียน
พูดผิว
เหี้ยนี่มัน Nakroth แห่งนิวไล <laughs> เฮ้ย solo queue เอาเหี้ยแม่งมีวันเดอร์ช่วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูบ้า
กูปกป้องเองกูปกป้องเอง
เหี้ย
เอาปกป้องไม่ได้
ข่าว
ไอ้ที่ไม่มีล้างบัฟเมื่อกี้โทษ
ละครเวียดนามอ่ะ
ไอ้ตีป้อมทีตีป้อมที
โอ้
อุ้ยตายแล้ว
กูตีเองกูตีเองไอ้สัสกูเองกูเองเดี๋ยวกูตีป้อมเอง
โอ้อ้าว
เหี้ย
เหี้ยก่อน
ไอ้เหี้ยซิลิโกนตุลก้ากูไม่ตีป้อมเลยเหี้ยไปตั้งป้อมอยู่นู่น
ไอ้เหี้ยนครเวียดนามคนบ้าป้าดมึงรอดไปมึงรอด
เหี้ยพลังของนาคอเวียดนามไอ้สัตว์
ไอ้เตะ เฮ้ยนายจะเตะตายอ่ะตายครับตายครับป้อม
โคตรเกินไปสัส นี่แหละประเทศที่กูไม่เล่นไอ้เหี้ย
นั่นดิ ไอ้เหี้ยกูได้
ทำไมไอ้คนเมื่อกี้มัน เอาเฮ้ยเป้ได้ MVP
<laughs>
กูมันลำอยู่กันไอ้เหี้ย
ทำไมโมเดลไม่ชวนนะเขากูไปเล่นมั่งไว้สัส
ไม่ มันทำจะทำภารกิจไอ้สัตว์นั่นน่ะ
เออเหี้ยมันหวังภารกิจอย่างเดียวน่ะกูไม่ทำให้หรอกไอ้สัตว์กูบอกเลยกูยิง
จบละ
ไอ้ตัวถ้าขวยได้กูให้ขวยแล้วไอ้เหี้ย
พอ ตัวแม่จะแคร์เพื่อ
ถ้าขวยได้กูให้ขวยแล้วเมื่อกี้